สวัสดีผู้ปกครองทุกคนและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูน้ำนางสาว Nam Napatsorn เสาใสและก็ครูเอ
นางสาวธนันทรคำผงค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรคะครูเอ
เรียนเรื่องอวัยวะของเรา
ใช่ เด็กๆสนุกไหมคะ สัปดาห์ที่แล้วครูน้ำกับครูเอส่งคลิปไปให้เด็กๆดู แล้วสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องอะไรคะครูเอ
เราเรียนเรื่องหน้าที่ต่างๆอวัยวะนะคะ
อ่าอวัยวะร่างกายของเรานะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเล
ไปกันเลยค่ะ
ย
น้องๆรู้ไหมคะว่า ร่างกายของเราประกอบด้วยส่วนต่างๆเรียกว่าอวัยวะ และอวัยวะภายนอกที่เรามองเห็นได้แก่อะไรบ้าง ผม ช่วยป้องกันหนังศีรษะ และทำให้ใบหน้าสวยงาม ตา ช่วยในการมองเห็น จมูก ช่วยในการหายใจ หู ช่วยในการได้ยินเสียงต่างๆ อวัยวะในช่องปาก ได้แก่ ปาก ใช้รับประทานอาหาร และใช้ในการพูดออกเสียงให้ถูกต้อง ลิ้น ช่วยคลุกเคล้าอาหาร และรับรู้รสชาติของอาหาร ฟัน มีหน้าที่ในการฉีกและบดเคี้ยวอาหาร เหงือก ช่วยยึดฟันให้ติดกับขากรรไกรในปาก คอ ช่วยให้ศีรษะตั้งอยู่ได้ ช่วยป้องกันอวัยวะต่างๆที่อยู่ในคอ ผิวหนัง เป็นส่วนที่หุ้มอวัยวะต่างๆอยู่ภายนอกสุดของร่างกาย มือ ทำหน้าที่หยิบจับสิ่งของต่างๆ เล็บ เป็นส่วนหนึ่งของนิ้วมือและนิ้วเท้า ช่วยทำให้บริเวณปลายนิ้วมือและนิ้วเท้าแข็งแรง เท้า ช่วยในการทรงตัว รับน้ำหนักร่างกาย ใช้ในการยืนและเดิน
สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงเท่านี้ เราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ
อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปทบทวนการบ้านนะคะ ที่คุณครูให้ไป หรือทบทวนบทเรียนต่างๆนะคะ หรือว่าเด็กๆมีกิจกรรมต่างๆอะไร สามารถส่งมาให้คุณครู หรือว่าแชร์ให้คุณครูได้นะคะ และผู้ปกครองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปต่างๆที่คุณครูลงไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา